แต่ดวงนี้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงิน แปลว่าต้องวางแผนการ save ผ่าน asset ที่ดินหรือเก็บหรือยังไงที่แบบไม่ให้มีใครรู้เลยเป็นไหม
ครัวลุงรงไง ครัวลุงรงไม่ใช่มีเงินก้อนแล้วสร้างได้เลยนะมัน
อ๋อ สะสม
ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยเป็นสิบล้านนะซึ่งเงินมันก็หมดไปหมดไปแต่ว่ามันเกิดมรรคผลขึ้นมาเป็นครัวลุงรงขึ้นมาไงมันไม่ใช่ว่ามีเงินสิบล้านแล้วไปสร้างเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็มีเงินอ่ะซื้อที่ตรงนี้เพิ่มไหมซื้อที่ตรงนี้เพิ่มไม่ได้เคยใช้อย่างที่อาจารย์พูด
ค่ะ อา
ลุงรงแกทำร้านอาหารแต่ประเด็นสำคัญคือคน มันก็ต้องไปลอง
อืม
แต่นี่ในดวงนี้มันปรากฏงี้ดาวอาหารคือดาวศุกร์เป็นเทวีโชค
อืม
มันอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ครับ
อืม
มันแปลว่าต้องทำอาหารรสชาติเก่าคุ้นเคยดุจ พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำอันนี้เป็นรสชาติแบบมี
ต้องกินที่นี่ที่เดียว
ที่พูดมาในแปดปีแล้วนะเพราะ
อืม มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหน
ครัวลุงรงอยู่โพธาราม
มีเมนูแนะนำปลาเนื้ออ่อนชูชีสามชั้นทอดเกลือก็มีหมูหันที่กลางทุ่งนา
หมูหันที่กลางทุ่งนา
แกงส้มมีไหม
แกงส้มแกงส้มแปะสะนี่ สูตรสูตรที่ซดน้ำแล้วแบบเฮ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เปรี้ยวจัดไม่หวานจัดพอดีกลมกล่อม
อ่า คือถ้าครัวลุงรงเนี่ยไม่อร่อยจริงแล้วอาหารไม่โบราณรสชาติไม่ไม่เหมือนสมัยก่อนอ่ะมันมันอยู่ไม่ได้ถึง
อนุรักษ์ไว้แบบอนุอนุรักษ์ให้เป็นรสชาติกลมกล่อมธรรมตะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อยู่ไม่ได้ถึงแปดปีหรอก
อืม
ชูชีปลาเนื้ออ่อนนี่ใครไปต้องลองทีมงานต้องมีคนไปเคยไปแล้วล่ะอืมมายักหน้ากันทุกสักคน
ของโปรดเลย
เป็นโจทย์เป็นโจทย์ค้างไว้ในใจ
เออ
สักวันต้องไปให้ได้
ต้องไปให้ได้ทุกคนต้องไปให้ได้
เอ้ย
Amarin ทีวี